คุ้มมากครับ คุ้มเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ตื่นมาดูเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่โคตรมันเลยนะครับ ก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ผมทำคลิปไปเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายๆคนเข้ามาแซวนะครับ บอกว่าเฮ้ย นี่คือทีมบิ๊กแมตช์เจอกันหรือวะ ไม่ใช่ทีม small match มาเจอกันหรือเปล่า แต่นี่แหละครับ เชลซีเจอกับแมนยูครับ วันนี้ก็ได้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าตั้งใจเล่นกันจริงๆ ทั้งสองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้อย่างสนุกแล้วก็น่าดูครับ แล้ววันนี้นะครับก็ทำให้เห็นนะครับว่าโอ้โหเจ็ดประตูที่เกิดขึ้นนะครับ เกมนี้เป็นเกมคุณภาพล้วนๆนะครับ วันนี้คะแนนความมัน สิบ เต็ม สิบ ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ ถ้าเป็นหนังก็เป็นดราม่าลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ เชลซีครับวันนี้ออกนำไปก่อน สอง ประตูนะครับ หลายๆคนก็คาดการณ์ว่าหุยดูเชลซีเล่นวันนี้ก็น่าจะแบบสบายๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นแมนยูก็มาไล่ตามตีไข่แตกได้นะครับ จากทางฝั่งของการ์นาโช แล้วก็มาตามตีเสมอได้นะครับ จากบรูโน่เฟรนันเดสครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับเสมอไป สองต่อสอง เปิดฉากครึ่งหลังมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มาได้ประตูขึ้นนำสามต่อสองครับ จากลูกดีดไซก้อยนะครับของทางแอนโทนีโอ้โหลูกดีดลูกนี้ งามหยดนะครับน้ำหนักชั่งมาเมื่อเช้าครับ ดีดไซก้อยนะครับและบอลก็มาเข้าหัวของทางการ์นาโชมงนิ่มๆเข้าไปนะครับ แล้วก็แมนยูครับดูเหมือนจะได้เปรียบครับโมเมนตัมมาทางแมนยูเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยการชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ สามต่อสอง อยู่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นผู้ตัดสินนะครับก็ชูป้ายทดเวลาบาดเจ็บ แปด นาทีครับ จากนั้นเชลซีก็บุกจากทุกทิศทุกทางนะครับ แล้วก็มาได้ลูกจุดโทษโคพาเมอร์ครับยิงจุดโทษโคตรคมเลยนะครับ ตามตีเสมอ สามต่อสาม แล้วเกมก็ทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลเสมอแบ่งกันไปฝั่งละหนึ่งแต้มแล้วนะครับ แต่สุดท้ายครับ ลูกเตะมุมในช่วงท้ายเกมครับ โคพาเมอร์ยิงอัดเข้าไปฉลับทางสกอตแม็กโทมิเนก็เข้าประตูไปครับ จบเกมนี้นะครับเป็นทางเชลซีชนะแมนยูไป สี่ ประตูต่อสามนะครับ เป็นเกมที่โคตรมันนะครับ ก็ถือว่าสู้ด้วยสนุกด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ สมศักดิ์ศรีทั้งสองฝั่งนะครับ นักเตะวันนี้พยายามสู้พยายามเล่น ก็ถือว่าทั้งสองฝั่งก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ผมเสียดายนะครับ เสียดายมากแมนยูที่ไม่สามารถเก็บแต้มได้ ทั้งนั้นที่วันนี้ก็ถือผลงานค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ถือว่าเล่นสนุกนะครับ ก็อยากเห็นแมนยูเล่นแบบนี้แหละครับ เล่นสู้ๆแบบนี้ เล่นสนุกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะแพ้นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เสียดายเลยนะครับ อาจจะ ใช้คำว่าอะไรดีวะ ใช้คำว่า เอออาจจะเสียดายที่ไม่ได้แต้มนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะครับที่ที่ฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้พยายามอย่างเต็มที่ แล้วก็เล่นให้มันสนุกเล่นให้มันมันแบบนี้นะครับ คนที่ตื่นมาดูนะครับในช่วงเวลาตีสองแบบนี้ครับมันจะได้คุ้มค่าหน่อย ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นเกมที่คุ้มค่านะครับ ถึงแม้ว่าแมนยูจะแพ้ก็ตาม แต่ก็ได้ดูเกมสนุกแบบสนุกแบบนี้ ถือว่ามันเป็นกำไรของคนดูนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ชื่นชมนะ ชื่นชมทั้งสองทีมเลยนะครับ เป็นเกม entertain คู่แข่งอย่างแท้จริงนะครับ เป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเชลซีด้วยนะครับ ที่เก็บ สาม แต้มในเกมนัดนี้ไป เพราะว่าเชลซีเองก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเชลซีมาจากทุกทิศทุกทางจริงๆนะครับ แล้วก็มาประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนแมนยูก็น่าเสียดายนะครับ ที่ช่วงท้ายเกมสมาธิอาจจะหลุดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำให้โดน สอง ประตูนะครับ อดมีแต้มในเกมนัดนี้เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเล่นแบบนี้ก็เล่นพอมีทรงอยู่นะครับ ดีกว่าเกมนัดที่แล้วนะครับ ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด เกมนั้นไม่มีทรงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่เกมนี้ถือว่ามีทรงก็ไม่เป็นไร เน้นความมันเน้นความสนุกเข้าว่า พอทรงมันเริ่มมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผลงานมันน่าจะดีขึ้นมาเองนะครับ ก็เอาทรงให้ได้ก่อน พอทรงมาปุ๊บเดี๋ยวหลังจากนี้ผลการแข่งขันก็จะตามมาเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับเชลซีนี่มีโอกาสยิงแมนยูไป ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูโดนคู่แข่งยิง ประตูนะครับมากกว่า สิบห้า ครั้งขึ้นไปอีกแล้วนะครับ โอกาสในการยิงประตูของคู่แข่งนะครับ ส่วนแมนยูนี่โอกาสยิงเชลซีมีไป สิบเก้า ครั้งนะครับ ก็ถือว่าทั้งสองทีมยิงรวมกัน สี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ โอกาสยิงรวมกันโอ้โหเกือบเกือบห้าสิบ ครั้งนะครับ ถือว่ามันอย่างแท้จริงสุดยอดสำหรับเกมนี้นะครับ ก็โอเค ขอแสดงความยินดีกับแฟนเชลซีด้วยนะครับ ส่วนแมนยูวันนี้นะครับ สิ่งที่ประทับใจนะ ผมประทับใจฟอร์มการเล่นของแอนโทนีนะ ก็ถือว่ามีแอสซิสต์สวยๆนะครับ เสียดายที่จบลงด้วยการพ่ายแพ้ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติแมนยูเกมนี้มีแต้มหรือชนะ เชื่อว่าลูกเปิดของแอนโทนีนะครับ หลายๆคนก็น่าจะหยิบยกมาพูดถึงกันนะครับ แล้วก็การ์นาโชทำได้ดีนะครับ ยิงคนเดียว สอง ประตูในเกมนัดนี้นะครับ อ่ะ ก็โอเค เกมนี้แพ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่ในเกมนัดหน้า ในเกมนัดที่จะเจอกับทางลิเวอร์พูลนะครับ ขอให้เล่นมันๆแบบนี้แล้วกันนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมนัดนี้นะครับ เต็ม สิบ คะแนนนะครับ เพื่อนๆให้เกมนี้กี่แต้มนะครับ เกมที่เชลซีชนะแมนยูไป สี่ ประตูต่อสามนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วครับ อย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรด กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ Hybrid Empower Your Journey นะครับ ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid นะครับ พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ครับ ที่ยกระดับความคุ้มค่า และก็ความท้าทายครับ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ พร้อมให้ขับฟรีไปอีก เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุดนะครับ ถึง เก้าสิบเก้า เดือน ผ่อนเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทย ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับรถยนต์คุณภาพอย่าง ซูซูกิครับ